เปิดชีวิตดีดั่งเทพนิยาย เอิร์นจิรวรรณ วาสนาดีแม่สามีรักและเอ็นดูหนักมาก แถมยังเตรียมยกทรัพย์สมบัติหมื่นล้านให้ลูกสะใภ้ เรียกได้ว่าเป็นชีวิตที่หลายๆคนต่างอิจฉาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับเอิร์นจิรวรรณที่มีวาสนามีแม่สามีดีอย่างคุณบังอรเบญจาธิกุล ถึงขนาดที่แม่สามีเตรียมยกมรดกให้กับลูกสะใภ้คนโปรดที่รักและเอ็นดูเธอมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับของสะสมของคุณแม่บังอรก็ต้องตกทอดไปสู่ลูกสะใภ้เท่านั้น เพราะแม่บังอรมีลูกชายแค่คนเดียวแถมหลานก็ยังเป็นหลานชายทั้งสองคนอีกด้วยล่ะค่ะ ต้องบอกเลยว่าสาวเอิร์นนั้นเป็นคนที่โชคดีมากๆที่ได้พบกับครอบครัวสามีที่ดีมากๆและได้มีการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นอีกด้วยซึ่งเธอคนนี้เป็นอดีตนักร้องยุค เก้าสิบ ที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากและผลงานของเธอคนนี้ก็ออกมาให้ได้รับชมกันและได้เห็นมากมายซึ่งในปัจจุบันสาวเอิร์นก็ได้มีการอำลาวงการบันเทิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแถมในเรื่องหน้าที่การงานของเธอคนนี้ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากโดยเธอได้ดำรงตำแหน่งผู้จัดการผู้อำนวยการบริหารและหัวหน้าโครงการ อี พี ที่โรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรีที่มีสามีของเธออย่างดอกเตอร์ดาบดวงฤทธิ์นอกจากนี้ยังทำงานในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงแรมเอเชียต้องบอกเลยว่าทำงานเยอะหลายตำแหน่งขนาดนี้ในเรื่องของสถานะครอบครัวต้องไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะนอกจากนี้ต้องบอกเลยว่าหน้าตาแม่สามีกับลูกสะใภ้หน้าตาเหมือนกันมากคุณแม่บังอรอย่างน่ารักมากๆแถมยังมีการทุ่มทุนเงินมากมายเพื่อที่จะสร้างคฤหาสน์กว่าพันล้านสุดอลังการเอาไว้ให้ครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้าต้องบอกเลยว่าคฤหาสน์หลังนี้ออกแบบตามใจลูกสะใภ้ถ้าสาวเอิญชอบแบบไหนแม่บังอรก็ให้อิสระแบบเต็มที่แถมเวลาที่สาวเอิญและสามีดาบดวงฤทธิ์ไม่เข้าใจกันทางคุณแม่บังอรก็เข้าข้างลูกสาวเรียกได้ว่าเป็นแม่สามีที่อบอุ่นแบบสุดๆส่วนทางสาวเอิญก็วางตัวเป็นลูกสะใภ้ที่ดีเช่นกันที่เธอนั้นมักจะรักและเคารพคุณแม่บังอรเสมือนพระในบ้านอยู่เสมอที่คอยดูแลกันเป็นอย่างดีแถมเวลาไปไหนคนบ้านนี้ก็ยกกันไปแบบครอบครัวใหญ่ทั้งยายายไปกันหมดครบทุกคนที่เป็นความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นมากๆซึ่งต้องบอกเลยว่าคุณแม่บังอรนั้นก็ทำงานในแวดวงการศึกษามานานกว่า ยี่สิบ ปีเป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยและยังเปิดโรงเรียนให้กับหลานชายอีกด้วยและถ้าหากถามว่านักเรียนคนแรกของโรงเรียนกรุงเทพธนบุรีก็คือหลานชายคนแรกอย่างน้องดีดวงดิตของคุณแม่บังอรนั่นเองค่ะต่อมาก็เป็นหลานชายคนที่สองที่ตามพี่ชายเข้าโรงเรียนมาติดๆอย่างน้องเดวินดวงเดชโดยที่มีสาวเอิญที่เป็นแม่ของน้องๆทั้งสองคนอย่างที่เคยกล่าวไปก่อนหน้านี้ว่าเธอคนนี้เป็นผู้อำนวยการอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้อีกด้วยโดยต้องไปเรียนต่อเกี่ยวกับด้านการบริหารการศึกษา ปัจจุบันสาวเอิร์นจบปริญญาเอกมีดีกรีถึงด็อกเตอร์ที่มีคุณแม่บังอรแม่สามีเป็นไอดอลในการทำงานและมีการ balance ระหว่างการดูแลครอบครัวเรียกได้ว่าเป็นคนที่สวยรวยความสามารถมากล้นและรอบด้านมากเลยจริงๆค่ะไม่เพียงเท่านั้นในเรื่องของความรักของสาวเอิร์นที่มีสเปคที่ตายตัวและชัดเจนเลยว่าอยากจะแต่งงานกับผู้ชายที่อยู่ไกลบ้านเพราะว่าเป็นคนติดบ้านติดพ่อติดแม่มากๆกับเป็นเวลาที่พอดิบพอดีกับทางสามีของเธอมาจีบที่เป็นเพื่อนของเพื่อนบ้านอีกทีที่ห่างกันไม่ถึงสิบห้านาทีที่ทำเอาสาวเอิร์นให้ผ่านด่านแรกไปเลยล่ะค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าในยุคเก้าสิบเป็นยุคทองของสาวเอิร์นที่กำลังเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมากก่อนที่เธอจะได้มีการหันหลังให้กับวงการบันเทิงและเข้าสู่พิธีแต่งงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยทางด้านคุณแม่บังอรก็ออกมาเอ่ยปากเองเลยว่าลูกชายรักใครแม่ก็รักด้วยแถมยังได้มีการชื่นชมลูกสะใภ้ว่าเป็นคนสวยเก่งขยันทำงานและมีอะไรหลายๆอย่างคล้ายกับคุณแม่บังอรมากที่ทำให้ชีวิตคู่ของสาวเอิร์นลงตัวราบรื่นไปหมดดังคำที่ว่าได้แม่สามีดียิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนั่นเองค่ะนอกจากคุณแม่บังอรจะดูแลลูกสะใภ้ดีประหนึ่งลูกสาวแท้ๆแล้วเวลาไปไหนก็มักจะซื้อของโปรดมาฝากเสมอต้องบอกเลยว่าชีวิตของสาวเอิร์นคือความฝันของผู้หญิงส่วนใหญ่ที่มีครอบครัวที่น่ารักมีชีวิตติดแกมดุจดั่งเจ้าหญิงในเทพนิยายซึ่งลูกชายทั้งสองคนของสาวเอิร์นก็ฉายแววหล่อมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วแถมยังมีความโดดเด่นกันไปคนละแบบอีกด้วยเรียกได้ว่าชีวิตของสาวเอิร์นเกินกว่าจะเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบแล้วจริงๆที่มาครบทุกอย่างทั้งสามีดีลูกที่น่ารักและแม่สามีที่พร้อมรักและเอ็นดูแถมในเรื่องสถานะและเงินทองที่ใครๆต่างก็วาดฝันที่อยากจะมีอยากจะเป็นมากเลยจริงๆค่ะ